สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยหาแก่นสำคัญจากข้อมูลชุดหนึ่งที่แบบน่าสนใจมากๆเลยครับ ว่าด้วยเรื่องทักษะการสื่อสารด้วยการพูดล้วนๆเลย มีตั้งแต่เรื่องสัมภาษณ์ การคุยในที่ประชุมเอ่อไปจนถึงการเป็นพิธีกรเลยนะครับ เราจะมาสกัดเอาเคล็ดลับ เทคนิค แล้วก็เอ่อหลักการสำคัญที่แบบเอาไปใช้ได้จริง เพื่อให้การสื่อสารของเรามันคมขึ้น ชัดขึ้น แล้วก็ได้ผลยิ่งขึ้นครับ
ใช่เลยค่ะ ข้อมูลชุดนี้นี่ลงรายละเอียดไว้ค่อนข้างครบถ้วนทีเดียว ทั้งเรื่องการเตรียมตัว การนำเสนอ ไปจนถึงเรื่องมารยาทในสถานการณ์ต่างๆ ซึ่งอืมก็เป็นทักษะที่จำเป็นมากๆในยุคนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าอะไรคือหัวใจสำคัญ ที่ทำให้การพูดนั้นๆ มัน work จริง ๆ นะคะ
มาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ จุดแรกเลยที่ข้อมูลนี้ตอกย้ำมากๆ แล้วก็ดูเหมือนจะเป็นพื้นฐาน แต่สำคัญสุดๆเลย ก็คือการเตรียมตัวที่ดีครับ ไม่ใช่แค่ท่องสคริปต์นะครับ แต่มันคือการทำความเข้าใจเป้าหมายจริง ๆ ว่าเราจะพูดไปเพื่ออะไร แล้วก็ต้องเข้าใจคนฟังด้วย เขาเป็นใครเอ่อสนใจเรื่องไหน มีพื้นความรู้ประมาณไหน จากนั้นค่อยรวบรวมเนื้อหาจัดลำดับความคิด แล้วก็เอ่อที่สำคัญคือซ้อม ซ้อม แล้วก็ซ้อมเพื่อให้เรามั่นใจครับ
อืม ประเด็นเรื่องการเตรียมตัวนี่น่าสนใจนะคะ เพราะข้อมูลชี้ว่ามันไม่ใช่แค่ช่วยให้เราพูดคล่องนะ แต่มันคือการสร้างความมั่นใจให้ตัวเอง แล้วก็ที่สำคัญมากๆ คือเป็นการให้เกียรติผู้ฟังด้วยค่ะ
อ๋อครับครับ
พอเราเตรียมตัวดีผู้ฟังจะรู้สึกได้แล้วก็จะเกิดความเชื่อถือ อย่างในตัวอย่างเรื่องการสัมภาษณ์ก็บอกไว้ชัดเจนเลยว่า ทั้งคนถามที่ต้องเตรียมคำถามล่วงหน้า แล้วก็คนตอบที่ต้องเตรียมข้อมูล เตรียมบุคลิกภาพ แล้วก็เอ่อต้องรับมือกับความประหม่าให้ได้
ครับ
การเตรียมตัวจึงเป็นเหมือนฐานรากที่แข็งแรงมากๆของการสื่อสารเลยค่ะ
ทีนี้พอเตรียมตัวแน่นปึกแล้ว ก้าวต่อไปก็คือการนำเสนอและการใช้ภาษา ข้อมูลในมือเราเนี่ยเน้นเรื่องความชัดเจน พูดให้เคลียร์ฟังง่ายๆ ความกระชับไม่เว่นเวอร์เข้าประเด็น และแน่นอนคือความสุภาพ เลือกใช้คำพูดให้เหมาะกับคนฟังและสถานการณ์ อย่างเรื่องการใช้โทรศัพท์ ที่แนะนำว่าควรสั้นๆ ได้ใจความ ไม่เสียเวลาทั้งสองฝ่าย
อืม ใช่ค่ะ
หรืออย่างในการประชุมที่บอกว่า คุณคุยกันด้วยเหตุผลไม่ใช่อารมณ์ แล้วก็รักษามารยาทรักษาบรรยากาศที่ดีไว้นะครับ
ตรงนี้ดิฉันว่ามันคือศิลปะอย่างหนึ่งเลยนะคะ การใช้ภาษาแล้วก็น้ำเสียงที่เหมาะสม อย่างน้ำเสียงที่นุ่มนวลน่าฟังมีจังหวะที่ดีอะไรแบบนี้ค่ะ มันช่วยสร้างบรรยากาศได้มากจริงๆ
ครับ
โดยเฉพาะเวลาต้องพูดโน้มน้าวใจ หรืออย่างการเป็นพิธีกรที่ต้องคุมโทนของงานให้ได้ การเลือกใช้คำที่เหมาะสม แล้วก็เอ่อหลีกเลี่ยงภาษาพูดหรือคำแสลงที่มันดูไม่เป็นทางการเกินไป ก็สะท้อนความเป็นมืออาชีพ แล้วก็ความน่าเชื่อถือของเราโดยตรงเลยค่ะ
ครับผม และส่วนสุดท้ายที่ข้อมูลนี้ให้ความสำคัญก็คือ การปรับรูปแบบการพูดให้เข้ากับสถานการณ์ เพราะว่าแต่ละบริบทแต่ละสถานการณ์มันก็ต้องการวิธีสื่อสารที่ต่างกันไปเนาะ
ค่ะ
มีตัวอย่างเยอะเลยครับ ตั้งแต่การโต้แย้งอย่างมีหลักการในการโต้วาที ที่เน้นแบบเอาชนะด้วยเหตุผลเป็นหลัก ไปจนถึงการแลกเปลี่ยนความเห็นในวงอภิปราย ซึ่งข้อมูลก็ชี้ว่าเป้าหมายคือการหาความเข้าใจร่วมกันมากกว่า
อือหือ
หรือแม้แต่การเป็นพิธีกรดำเนินรายการที่ต้องทำหน้าที่เชื่อมโยง แล้วก็เอ่อนำการสนทนาไปให้ได้
ถ้าเรามองภาพรวมนะคะ จะเห็นว่าการสื่อสารที่ได้ผลจริง ๆ เนี่ย ต้องอาศัยความเข้าใจบริบทอย่างมากเลย คือการเลือกสไตล์การพูด ลีลา น้ำเสียง ให้เหมาะกับเป้าหมาย อย่างเช่น เราจะให้ข้อมูล หรือโน้มน้าวใจ หรือสร้างความบันเทิง
ครับ
แล้วก็ต้องเหมาะกับผู้ฟังด้วย อันเนี้ยแหละค่ะ คือกุญแจสำคัญเลย การรู้บทบาทตัวเองก็สำคัญ อย่างการเป็นประธานที่ประชุม หรือเป็นผู้ดำเนินรายการอภิปราย ก็จะมีหน้าที่และความคาดหวังที่ต่างกันไปค่ะ
ทั้งหมดนี้บอกอะไรเราบ้างครับ สรุปสั้นๆ ก็คือ ข้อมูลชุดนี้ชี้ให้เห็นว่า การพูดให้ดีสื่อสารให้ได้ผลเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องของพรสวรรค์อย่างเดียวนะครับ แต่มันเป็นทักษะที่ฝึกฝนกันได้จริง
ค่ะ ใช่เลย
ๆ เริ่มตั้งแต่การเตรียมตัวอย่างดี การนำเสนอที่ชัดเจน สุภาพใช้ภาษาเหมาะสม และที่สำคัญคือความยืดหยุ่นในการปรับตัวให้เข้ากับผู้ฟังและสถานการณ์นั้นๆ นะครับ
ค่ะ ข้อมูลให้เทคนิคแล้วก็วิธีปฏิบัติไว้ละเอียดทีเดียว แต่ว่ามีคำถามหนึ่งที่ดิฉันว่าน่าสนใจ ชวนให้เราเก็บไปคิดต่อกันได้นะคะ
ครับ
คือ นอกเหนือจากเทคนิคและมารยาทต่างๆ ที่เราคุยกันมาทั้งหมดนี้แล้วเนี่ย อะไรคือหัวใจแท้ๆของการสื่อสาร ที่ทำให้คนเราเชื่อมถึงกันได้จริง ๆ ที่ทำให้เกิดความเข้าใจ ความไว้ใจ แล้วก็สร้างความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันได้จริงๆอะค่ะ บางทีคำตอบอาจจะอยู่ลึกกว่าแค่การพูดให้เป๊ะตามหลักการก็ได้นะคะ